วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รถตะไลของมหาวิทยาลัยเป็นรถสวัสดิการของกองยานครับ นี่ครับข้างในของเราก็มีหนังสือต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมด ที่นี่เรามีอาหารทั้งของคาวของหวานให้น้องๆเลือกรับประทานได้ตามอัธยาศัยนะครับ
ที่นี่มีลิฟต์สำหรับคนพิการด้วยนะคะ
ที่ เค ยู Happy Place Center จะดูแลน้องๆในด้านของการประดับตัวสำหรับนิสิตพิเศษ งาน เค ยู Farewell หรืองานปัจฉิมนิเทศของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ขึ้นโลโก้ นกสีฟ้ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้ เด็กพิการเรียนไหนดี ขึ้นโลโก้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ป้ายมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บรรยากาศ ทางเดินและอาคารต่างๆ นักศึกษาชายลงบันไดมาจาก บี ที เอส
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ไผ่ชื่อจริงชื่อนายภควัฒน์เลี้ยงอยู่ ปัจจุบันอยู่ชั้นปีที่สี่ภาควิชาวรรณคดี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ วันนี้พี่อยู่กับรายการเด็กพิการเรียนไหนดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ว่าชีวิตการเรียนและชีวิตความเป็นอยู่จะสนุกสนานแค่ไหน ไปกันเลยครับ Let's go
ไผ่ นักศึกษาพิการออทิสติก สะพายย่ามเดินบนฟุตบาท
การเรียนด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ ลงสถานีเกษตรศาสตร์ทุกวันครับ แล้วเดินทางต่อด้วยรถตะไลของมหาวิทยาลัยครับ ซึ่งเป็นรถสวัสดิการของกองยานครับ ซึ่งรถตะไลของเราจะมีทั้งหมดสามสายด้วยกันคือสายหนึ่งสายสามและสายห้าซึ่งพี่กำลังจะเดินทางไปเรียนด้วยสายหนึ่งครับ
ในรั้วมหาวิทยาลัย ไผ่เดินบนทางเดินเท้าที่มีหลังคา ตรงไปขึ้นรถตะไลสีขาวเขียว
ตอนนี้พี่มาถึงมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้พี่กำลังจะเดินไปขึ้นตึกศูนย์เรียนรวมครับ เพื่อเรียนในรายวิชาวิวัฒนาการเป็นฤดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนนะครับ
ไผ่โบกมือยิ้มกว้างก่อนเดินเข้าอาคาร หน้าประตูมีทางลาดสำหรับผู้พิการ ไผ่เดินเข้าลิฟต์ ไผ่เดินไปเปิดประตูเข้าห้องเรียน ภายในห้องมีโต๊ะเรียนแบบขั้นบันได ไผ่นั่งที่โต๊ะแถวหน้า พิมพ์คอมพิวเตอร์สลับกับมองไปที่อาจารย์ที่กำลังสอน ขึ้นข้อความ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พจีบำรุงสุข ภาควิชาดนตรีสาขาดนตรีไทยคณะมนุษยศาสตร์
ปกติแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นรายวิชาบรรยาย น้องที่มาเรียนเนี่ยก็เป็นน้องที่ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านดนตรี เป็นน้องจากคณะอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการยิงคำถาม เราก็จะถามรวมกันไป ไม่มีการแบ่งแยกพิเศษ ทุกคนจะไปด้วยกันหมดค่ะ
สถานที่ต่อไปที่พี่จะเดินทางไปนะครับ นั่นก็คือสำนักหอสมุด สถานที่ที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ ทั้งหนังสือแล้วก็สื่อออนไลน์ให้เราได้ค้นหาบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามกันเลยครับ
ไผ่เดินไปตามทางเชื่อมระหว่างอาคาร รอบด้านมีต้นไม้และพื้นปูอิฐบล็อก
ตอนนี้เรามาถึงสำนักหอสมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนทางขึ้นเนี่ยก็เป็นทางลาดนะครับ ผู้พิการสามารถเข้ามาได้นะครับ
ไผ่ใช้บัตรนักศึกษาสแกนผ่านเข้าหอสมุด
นี่ครับข้างในของเราก็มีหนังสือต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมด
หอสมุดปูพื้นไม้ปาเก้ มีชั้นหนังสือเรียงราย มีโซนบอร์ดเกม โซนนั่งอ่านหนังสือ มีชุดโต๊ะเก้าอี้และโซฟา โซนห้องประชุม ห้องดูหนัง และโซนเก้าอี้นวด โถงหน้าห้องมีทางลาดขนาดใหญ่ ด้านนอกอาคารมีทางลาดเชื่อมกับทางเดินระหว่างตึก
สิ่งที่พี่ทำอีกอย่างหนึ่งนั่นคือการเป็นสมาชิกชมรมวรรณศิลป์ครับ ในส่วนของกิจกรรมในชมรมจะเป็นอย่างนั้นตามพี่ไปชมรมวรรณศิลป์ได้เลยครับ
อาคารเทพศาสตร์สถิต ด้านหน้าเป็นหลังคาจั่วสามส่วน หน้าประตูมีทางลาด
ชมรมวรรณศิลป์มหาวิทยาลัยศาสตร์เป็นชมรมด้านการเขียน ฝึกพัฒนาทักษะการเขียนให้แก่นิสิตมหาวิทยาลัยศาสตร์ ซึ่งชมรมนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด แล้วครับ กิจกรรมเกี่ยวกับการเขียนต่างๆ เช่น โครงการจุลสารวรรณศิลป์ทำโครงการเกียรตินิยมวรรณศิลป์เป็นการประกวดแข่งขัน ให้บุคคลภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันโดยการส่งผลงานมาทางชมรมครับ มีโครงการค่ายวรรณศิลป์ที่จัดกันนอกสถานที่ครับ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคนในชมรมกันครับ ที่งานเกษตรแฟร์พี่ทำร้านชื่อครูบาช่วยโอเด้งด้วยครับ พี่ก็ขายโอเด้งใส่ในถ้วยที่เป็นภาชนะใช้ซ้ำครับ เพื่อช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีครับ
ขึ้นข้อความ โรงอาหารกลางหนึ่ง บาร์ใหม่
ขณะนี้ครับพี่ก็มาอยู่ที่โรงอาหารกลางหรือที่เรียกกันว่าบาร์ใหม่นั่นเองครับ ที่นี่เรามีอาหารทั้งของคาวของหวานผลไม้เครื่องดื่ม ขนมให้น้องๆเลือกรับประทานได้ตามอัธยาศัยนะครับสำหรับตอนนี้พี่ขอไปหาเพื่อนๆพี่ก่อนนะครับ
ไผ่เดินเข้าไปด้านใน นักศึกษานั่งกันเต็มโรงอาหาร
นี่นะครับคือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของผมครับ คนแรกครับพี่พลอยครับ
พี่พลอย นิสิตออทิสติก
คนต่อไปพี่เต้ครับ
พี่เต้ นิสิตออทิสติก
คนต่อไปน้องตาครับ
พี่ตรา พิการเคลื่อนไหว
และคนสุดท้ายน้องป่านครับ
พี่ป่าน นิสิตออทิสติก
เดี๋ยวพี่ขอตัวไปรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ
ไผ่กับเพื่อนๆนั่งกินอาหาร สลับกับพูดคุยกัน ตรา ไผ่ และป่าน ถือถุงนมของมหาวิทยาลัยขึ้นมาดื่ม
ตอนนี้เราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับ ขณะนี้พี่จะพาน้องตราเดินลงทางลาดครับ ซึ่งทางลาดของโรงอาหารกลางหรือปลาใหม่แห่งนี้เหมาะสำหรับช่วยเหลือผู้พิการทางการเคลื่อนไหวและผู้พิการทางการมองเห็นให้สามารถ
สวัสดีค่ะ
เดินทางมารับประทานอาหารได้อย่างสะดวกครับ
ไผ่ให้ตรา เพื่อนพิการเคลื่อนไหว จับแขนพาเดินลงทางลาดโรงอาหาร มาถึงลานจอดรถ
เดี๋ยวขอตัวไปเอาของที่หอพักแล้วจะมาทำที่ ดี เอส เอส ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินชมหอพักค่ะ
อาคารสูงหลายชั้น ขึ้นข้อความ หอพักนิสิตซอยพหลโยธิน สี่สิบห้า
อ่าตอนนี้เราก็ถึงหอในนอกแล้วนะคะ พี่ไผ่ไม่สามารถที่จะขึ้นได้ก็เลยว่าจะอยู่ข้างล่างค่ะ ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดขึ้นหอหรือว่าจะเป็นห้องน้ำคนพิการค่ะ ที่นี่มีลิฟต์สำหรับคนพิการด้วยนะคะ แถมยังมีอักษรเบรลไว้สำหรับผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ ก็หอพักนะคะจะอยู่กันสี่คนต่อห้องหนึ่งค่ะ แถมในห้องยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นห้องน้ำก็อยู่ภายในห้องเลยค่ะ
ในห้องพัก มีโซนครัว ตู้เสื้อผ้าบิวอิน ระเบียงห้องมีราวตากผ้า ตราเดินออกมาจากประตูหอ
ตอนนี้เราก็ได้ของแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันที่ เค ยู ดี เอส เอส หรือว่า เค ยู Happy Place Center กันค่ะ เราไปหาพี่ไผ่เพื่อไปรอตะไลกันดีกว่าค่ะ
ไผ่ให้ตราเกาะแขน ประคองเดินไปด้วยกันบรรยากาศในมหาวิทยาลัย มีอาคารสูงหลายชั้นเรียงราย มีถนน ทางเดินเท้า ต้นไม้สูง
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน่วยบริการนิสิตพิเศษ เค ยู ดี เอส เอส หรือ เค ยู Happy Place Center ครับ ตามผมมาเลยครับ
ไผ่และตราเดินเข้าศูนย์บริการนักศึกษาพิการ ดี เอส เอส
ที่ เค ยู Happy Place Center จะดูแลน้องๆในด้านของการปรับตัวสำหรับนิสิตพิเศษ การเรียน การสอบ ทุนการศึกษา หอพัก กิจกรรมต่างๆ การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของการประเมินสุขภาพจิตโดยนักจิตวิทยาครับ ถ้าน้องๆอยากมาเรียนที่นี่ น้องๆสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ admission dot k u dot a c dot t h และทาง Facebook Fanpage เค ยู Happy Place Center ได้เลยนะครับ และสถานที่สุดท้ายที่พี่ๆจะพาน้องๆไปเยี่ยมชมนะครับ ก็คืองาน เค ยู Farewell Night หรืองานปัจฉิมนิเทศของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ทุกคนครับ พี่ไผ่จะเรียนจบแล้วครับ โชคดีนะครับทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ Let's go
ที่ลานสนามหญ้าเต็มไปด้วยบูธกิจกรรมนักศึกษา นักศึกษายืนรวมตัวกันที่หน้าเวที
ขณะนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่งาน ที ยู Farewell หรืองานปัจฉิมนิเทศของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วครับ งานในวันนี้มีกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมาย และมีการแสดงคอนเสิร์ตจากทางชมรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และศิลปินรับเชิญที่มาสร้างความสุขให้แก่น้องๆนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นโอกาสสุดท้ายก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมข้างในกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ
ไผ่และเต้เดินเข้างาน ผู้คนมากมายยืนแต่ละบูธ นักศึกษาชายคนหนึ่งเป่าแซกโซโฟนใกล้บูธกิจกรรม ขึ้นชื่อ พี่พอ นิสิตออทิสติก
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายการเด็กพิการเรียนไหนดี เทปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สนุกกันใช่ไหมล่ะครับน้องๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่ๆก็ขอตัวไปดูคอนเสิร์ตข้างหน้าก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ไปเราไปดูทีลี่เบิร์ดกัน
ไผ่กับเต้วิ่งแล้วกระโดดไปบนสนามหญ้า ขึ้นข้อความ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดรับสมัครนิสิตพิการประเภทต่างๆ พิการทางการเห็น พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย หูตึง พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ออทิสติก สติปัญญาและการเรียนรู้ เปิดรับสมัครนิสิตพิเศษทั้งในรอบทั่วไป นิสิตพิเศษสามารถสมัครได้ทุกรอบ และรอบที่สองรอบโควต้า คณะและสาขาวิชาที่เปิดรับ รอบที่สองรอบโควต้าวิทยาเขตบางเขน หนึ่ง วิทยาลัยการบูรณาศาสตร์สาขาวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สอง คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเทคโนโลยี นานาชาติ สาขาวิชาสถิติ ภาษาไทยปกติสาขาวิชาวิทยาการและเทคโนโลยีพอลิเมอร์ นานาชาติ สาม คณะเศรษฐศาสตร์สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ ภาษาไทยปกติ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ ภาษาไทยปกติ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ประยุกต์และธุรกิจเกษตร ภาษาไทยปกติ สี่ คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ วิชาเอกปกครองและการบริหารจัดการท้องถิ่น ภาษาไทยภาคปกติและภาคพิเศษ สาขาวิชารัฐศาสตร์ วิชาเอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภาษาไทยภาคปกติและภาคพิเศษ ห้า คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาด ภาษาไทยปกติ หก คณะเทคนิคการสัตวแพทย์สาขาวิชาการพยาบาลสัตว์ ภาษาไทยพิเศษ หมายเหตุ แต่ละหลักสูตรและสาขาวิชามีการเปิดรับนักศึกษาพิการแต่ละประเภทแตกต่างกัน โปรดศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม นักศึกษาพิการสามารถสมัครรอบอื่นๆร่วมกับนักศึกษาไม่พิการได้ ช่องทางการติดต่อ Facebook เค ยู Happy Place Center และ เค ยู Admission เว็บไซต์ งานรับเข้าศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เบอร์โทรติดต่อ งานส่งเสริมสุขภาวะอาชีพ กองพัฒนานิสิต ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ ขึ้นข้อความ ขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขึ้นโลโก้ เด็กพิการเรียนไหนดี และมูลนิธิด้วยกันเพื่อคนพิการและสังคม ขึ้นโลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์